เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการทักทายผมที่อัดคลิปอยู่ในวันนี้นั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับผมจะมาพูดถึงเรื่องเผ่ามนุษย์กับเผ่าเงือก เผ่าไหนโหดกว่ากันนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเราจะไปตัดสินว่าเผ่าไหนโหดกว่ากัน เผ่าไหนคือที่หนึ่งมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าแต่ละเผ่ามีข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็แต่ละเผ่ามี combo ที่ไม่เหมือนกัน แต่ละเผ่ามีคนที่เล่นไม่เหมือนกันนะครับ สไตล์การเล่นแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะ ก็ หลายๆอย่างอะครับทุกคนครับ มันเลยตัดสินไม่ได้เนาะว่าเผ่าไหนคือที่หนึ่งนะครับ แต่ผมจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของแต่ละเผ่าก็แล้วกันเนาะว่ามนุษย์ดียังไงครับ เงือกดียังไง แล้วก็มนุษย์ข้อเสียเป็นยังไง มนุษย์เงือกนะครับ ข้อเสียเป็นยังไงเนาะ ก็จะมาพูดคุยแล้วก็อธิบายวิเคราะห์กันนั่นเองนะครับ ว่าแต่ละอันเนี่ยมันดีแตกต่างกันยังไงอะไรประมาณนี้เนาะโอเคครับทุกคนครับสำหรับเผ่าแรกนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเผ่ามนุษย์ V4 ตื่นก่อนละกันนะครับ ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับหนึ่งเลยนะครับ เผ่ามนุษย์ตื่นเนี่ยมันจะมี2สายใช่ไหมทุกคน สายที่1นะครับจะเป็นสายโซ ถ้าเกิดว่าใครเล่นเป็นสายโซนะครับ มันก็จะมีความสามารถที่โซไกล ในการโซเนี่ยจะรีเร็วนะครับ แล้วก็โซได้3ครั้ง แล้วก็มันจะไม่มีใครเนี่ยสามารถขาด skill เผ่ามนุษย์เงือก เอ้ยไม่ใช่เผ่ามนุษย์เงือก เผ่ามนุษย์ของเราเนี่ยได้เลยนะครับทุกคนครับ มันจะมีแค่เผ่ามนุษย์เท่านั้นนะทุกคนที่มี ability นี้นะครับ เผ่าอื่นไม่มีเนาะ โอเค อันนี้นะก็ค่อนข้างที่จะเป็นจุดเด่นของมนุษย์เลยนะครับ ที่โซได้เร็ว โซได้ไกลนะครับ โซรีเร็ว โซเนี่ยยังมีการล่องหนอีกด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี ability ที่ไม่สามารถขัด skill ได้สำหรับสายที่2ของมนุษย์นะครับ ก็จะเป็นสาย damage สำหรับสาย damage ของเผ่ามนุษย์นะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยว่ามันแรงมากๆนะครับทุกคน จะเรียกได้ว่าเป็นเผ่าที่แรงที่สุดในเกมก็ได้ครับ เพราะว่ามันสามารถเก็บ stat ได้ครับ ยิ่งถ้ามีตัวเลขเยอะ ยิ่งเก็บ stat ได้เยอะนะครับ อารมณ์จะเหมือนมูลาดใน ROV ครับทุกคนที่หนีไปฟาร์มนะครับ พอเก็บ stat ครบฟาร์มของแบบฟูๆแล้วเนี่ย วิ่งกลับมาเปิด ulti ทีนึงนี่ก็หายยกวงเหมือนกันนะครับ อะไรประมาณนั้นเลย ถ้าใครเคยเล่น ROV นะ ก็คืออารมณ์นั้นเลยครับ ไปเก็บ stat เยอะๆเนี่ย stat ยิ่งเยอะยิ่งตีแรงนะครับทุกคนครับ อารมณ์เหมือนแบบบ้าคลั่งเปิดโหมด berserk อะไรอย่างงี้ครับ คือยิ่งโดนลุม ยิ่งโดนตี ยิ่งตีแรงอะไรประมาณนั้นเลย หลังจากที่พูดถึงข้อดีกันไปแล้วนะครับ เราก็มาดูข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียสำหรับผมนะครับ ถ้าเทียบกับเผ่ามนุษย์เงือกแล้วนะ หนึ่งเลยนะครับ มันเป็นรองเรื่องความอึดเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว เผ่ามนุษย์เงือกมันอึดนะครับ เผ่ามนุษย์ ทุนเดิมแล้วมันก็ไม่ได้อึดอยู่แล้วใช่ไหมอันเนี้ยครับก็เลยเป็นข้อเสียเลย แล้วก็ผมจะพูดถึงตรงนี้นิดนึงครับ คนส่วนใหญ่เนี่ย ชอบไปโฟกัสที่ damage ของเผ่ามนุษย์นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมโฟกัสที่สาย soul มากกว่านะครับทุกคนครับ เพราะว่าการ soul เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะทุกคน มันจะมาเพิ่มความพลิ้วให้กับเผ่ามนุษย์ เผ่ามนุษย์มันมี damage อยู่แล้วนะครับ แค่เราหาอะไรที่มันแบบ เอาไปทดแทนที่มันแบบไม่มีอ่ะก็คือมันไม่มีความอึดใช่ไหม ก็เลยเอาสาย soul เนี่ยมาทดแทนน่าจะดีกว่านะครับ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าชอบโฟกัสที่ stat 150 ครับ ข้อเสียเลยนะ มันถ้า PVP กับคนจริงๆอ่ะ มันจะเก็บได้จริงๆหรอ150อ่ะ สูงสุดมันน่าจะได้สักประมาณ110 120อะไรประมาณเนี้ยครับทุกคน มันก็ตายแล้วนะ มันไม่ต้องถึง150หรอกครับทุกคน120มันก็ตายแล้วใช่ไหม อันเนี้ยครับ ผมมองว่าถ้าเราเล่นเผ่ามนุษย์เนี่ย แล้วเล่นเป็นสาย damage ล้วนนะครับ มันไม่ค่อยคุ้มในการ PVP นะทุกคน เพราะว่าอย่างที่ผมบอก 120 ก็อาจจะตายแล้วนะครับ มันคงไม่มีใครเก็บถึง 150 แต่ถามว่ามีคนถึงไหม มีอยู่แล้วครับ แต่ค่อนข้างน้อยแหละผมว่านะ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าเผ่ามนุษย์นะครับ จะเล่นเป็นสาย damage จริงๆเนี่ย ผมว่ามันเหมาะกับการฟาร์มมากกว่า เพราะว่าในการฟาร์มเนี่ย เราจะต้องฆ่ามอนรัวๆใช่ไหมครับ ถ้าเราไปลงดันเนี่ย ยิ่งถ้าเราเก็บ stat ได้เยอะใช่ไหม มอนก็จะยิ่งตายเร็ว เราก็จะยิ่งตีแรงขึ้น แล้วพอมันเพิ่ม stat ให้กับเราเนี่ย มันจะทำให้เราอ่ะผ่านดันได้เร็วขึ้นมากๆเลยนะครับ ถ้าใครเล่นเป็นผลพระแล้วเป็นพระยกตี้เลยนะ แล้วยิ่งถ้าเราเนี่ยเล่นเป็นพระเผ่ามนุษย์ทุกคนเลยนะ มันจะผ่านแบบดันกันแบบเร็วมากๆอ่ะ เผลอๆมี6นาที5นาทีนะครับ เพราะแต่ละคนเนี่ยตีแรงทุกคนอยู่แล้วไง มันก็ น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับทุกคนครับ แต่เอาจริงๆแล้วเผ่ามนุษย์อ่ะมันก็มีข้อเสียไม่เยอะ มันก็มีแค่มันไม่อึดนะครับ แล้วก็ stat เนี่ย PVP จริงๆเนี่ยอาจจะเก็บไม่ถึง150 แต่ถามว่ามันเป็นข้อเสียไหมมันก็ไม่เชิงหรอก เพราะว่า คนส่วนใหญ่ก็ตายอยู่แล้วใช่ไหม ตายมันก็เป็นวันว่าโอเคแล้วเนาะ นั่นแหละทุกคน ถ้าเทียบกับมนุษย์เงือกแล้วก็มันขาดแค่ความอึดแค่นั้นเลยครับ หลังจากที่พูดเผ่ามนุษย์ไปแล้วนะครับ เราก็มาดูเผ่าเงือกกันบ้างนะครับ ทุกคนครับสำหรับเผ่าเงือกเนี่ย เอาที่ความสามารถ2สายของมันก่อนละกันเนาะ สายแรกนะครับจะเป็นสายเกาะ ก็คือมันจะมีกายาเหล็กเนี่ยที่ เป็นเปอร์เซ็นต์โล่ที่เยอะมากๆเลยนะครับทุกคนครับแต่ก็ไม่ค่อยได้มีอะไรพิเศษมากมาย แต่ถ้าเป็นอีกสายหนึ่งนะครับจะเป็นสายลดเกราะศัตรูครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งความสามารถก็คือ ติดสถานะ slow นั่นเองก็คือมันจะมีสองความสามารถเนาะก็มีลดเกราะกับติด slow นะครับอะไรประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่นะครับชอบไปโฟกัสที่มนุษย์เงือกมันมีเกราะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเล่นมนุษย์เงือกจริงๆอ่ะผมไม่อยากให้คนที่เล่นมนุษย์เงือกไปโฟกัสที่เกราะครับหรือใครที่เป็นแฟนเผ่ามนุษย์นะครับผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยมองมนุษย์เงือกเนี่ยว่ามันกากเนาะเพราะว่า จริงๆแล้วเราไม่ควรที่ไปโฟกัสที่เกราะของเผ่ามันนะทุกคนครับอันนี้เนี่ยมันถามว่าเป็นจุดเด่นไหมมันก็ใช่เพราะว่ามันไม่มีใครนะครับที่มี ability นี้ก็คือ ability ที่เป็นกายาเหล็กอะแบบต่อยไม่เข้าเลยเนาะต่อยเข้าศูนย์อะไรประมาณนี้ครับ คือนั่นแหละทุกคนไม่ว่าเราเนี่ยจะเป็นแฟนเผ่าไหนนะครับผมก็ไม่อยากให้ทุกคนมองว่า เกาะเนี่ยเจอมนุษย์ทีเดียวเนี่ยมันก็แตกแล้วอะไรนั่นนู่นนี่นะครับ ก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนว่าผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปเล่นสายเกาะนะครับถ้าใครเล่นเผ่ามนุษย์เงือกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนที่เล่นเผ่ามนุษย์เงือกแล้วเล่นสายเกาะเนี่ยผมมองว่ามันไม่คุ้มอารมณ์มันเหมือนกับเผ่ามนุษย์นะครับที่ damage ของเราเนี่ยมีเยอะอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปอัพ damage เพิ่มเราไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสที่ stat 150นะครับอารมณ์นั้นเลยผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปโฟกัสที่เกราะของเผ่ามนุษย์เงือกเพราะว่าเผ่ามนุษย์เงือกมันก็มีความอึดที่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเหมือนกับเผ่ามนุษย์นะครับที่มันมีความแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเราแค่ต้องหาอะไรนะครับที่มันไม่มีก็คือ การ slow แล้วก็การลดเกราะของศัตรูนั่นเองนะครับทุกคนครับอย่างที่หลายๆคนมองกันเนี่ยว่าเกราะของมนุษย์เงือกเนี่ยโดนมนุษย์เข้าไปมันก็แตกแล้วใช่ไหมก็อย่างที่ผมบอกเลยครับทุกคนครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสที่ค่าพลังที่เกราะเพราะค่าพลังที่เกราะก็อย่างที่บอกว่ามันอึดอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มมันถ้าเราไปเพิ่มมันอีกมันก็จะไม่คุ้ม <laughs> ผมก็เลยแนะนำให้เล่นเป็นสาย slow แล้วก็ลดเกราะครับ ถ้าเราเล่นเป็นสาย slow เราลดเกราะเนี่ยเผ่ามนุษย์เงือกมันจะน่ากลัวยังไงรู้ไหม หนึ่งเลยนะครับมันมี skill เผ่านะครับที่ บวกความอึดอยู่แล้วจาก damage หลัก 2-3 พันเนี่ยเหลือแค่หลักร้อยเลยนะทุกคนมันอึดมากๆอ่ะเท่านั้นยังไม่พอครับ2มันยังมีเกราะที่เป็นกายาเหล็กอีกครับอ่ะก็คืออึดแล้วอึดเข้าไปอีกนะครับ3มีลดเกราะศัตรูครับทุกคนใครที่โดนเราต่อยเนี่ยโดนลดเกราะหมดเลยนะครับแล้วในการโจมตีของเราเนี่ยศัตรูโดนลดเกราะนะทุกคนแต่เกราะเราก็เพิ่มด้วยนะครับณเวลานั้นนะ ก็คือมันค่อนข้างสมดุลนะครับสำหรับเผ่ามนุษย์เงือก อ่ะเท่านั้นยังไม่พอครับทุกคนครับถ้าใครเล่นเป็นสายที่ผมบอกนะครับก็คือไม่โฟกัสที่โล่แต่เราเนี่ยจะไปโฟกัสที่การติด slow แล้วก็ลดเกราะแทนอ่ะก็อย่างที่ผมบอกว่ามันจะ slow นะครับแล้วมัน slow เนี่ย slow มากๆถ้าใครไม่ได้เล่นเป็นเผ่ามิงนะครับหรือเผ่าอะไรที่มันเพิ่มความเร็วเนี่ยผมบอกเลยถ้ามนุษย์โดน slow เข้าไปเนี่ยแทบเดินไม่ออกเลยนะครับคือเราแทบจะเป็นเป้านิ่งแต่ก็อย่างว่านะครับมนุษย์มันก็ยังมีโซ่ที่สามารถแก้ทางได้เนาะอันนี้ก็ ค่อนข้างบอกยากเหมือนกันนะครับ แต่อย่างน้อยอ่ะมันก็ยังโดนลดเกราะเข้าไปแล้วเนาะ ถึงมันจะโซหลบได้ก็จริงแต่มันโดนลดเกราะไปแล้วนะ แล้วก็เผ่ามนุษย์เนี่ยนะครับมันจะมีความสามารถในการบวก max stat ใช่ไหมจริงๆอ่ะไอ้ max stat อ่ะมันมีทุกเผ่าอยู่แล้วนะครับเผ่ามนุษย์ก็มีเผ่ามนุษย์เนี่ยตีแรงอยู่แล้วนะครับมี max stat เข้าไปอ่ะมันก็ตีแรงกว่าเดิมใช่ไหมก็จริงครับอันนี้ไม่เถียงแต่สำหรับเผ่ามนุษย์เงือกอ่ะมันน่ากลัวยังไงครับเวลามันไปอยู่กับเผ่ามนุษย์เงือกเพราะว่าเผ่ามนุษย์เงือกนะครับมันมีความอึดอยู่แล้วมีกายาเหล็กมีลดเกราะศัตรูมี slow ศัตรู แต่ถ้าเกิดว่ามันมี damage เพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นว่าเผ่ามนุษย์เงือกมีทั้งอึดนะครับมีทั้งลดเกราะศัตรูมันจะกลายเป็นว่าเผ่ามนุษย์เงือกเนี่ยเป็นเผ่าที่อึดมากๆแถมยังมี damage อีกด้วยนะครับก็คือมีทั้งอึดแล้วก็ damage เลยเพราะว่ามันมีลดเกราะไงทุกคนมันทำให้เราเนี่ยตีศัตรูได้แรงขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ยังมี skill อีกหลายๆ skill นะครับที่ผมพูดไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่ามันลดเกราะได้มัน slow ได้มันเพิ่มเกราะของเราเองได้ แล้วก็มี skill เผ่าที่มันอึดอยู่แล้วอีกด้วยนั่นเองนะครับ ผมก็อาจจะพูดวนแล้วก็ <laughs> อาจจะอธิบายหลายรอบนะครับไอ้เกี่ยวกับ slow ลดเกราะอะไรพวกนี้ครับนั่นแหละที่ผมพูดเยอะอย่างเงี้ยผมก็อยากให้ทุกคนอะ มองเป็นกลางนะครับไม่อยากให้มองว่าแบบมนุษย์เนี่ยโหดสุดเงือกโหดสุดอะไรอย่างงี้นะครับผมอยากให้มองที่ข้อดีแล้วก็ข้อเสียของแต่ละเผ่าเนาะมองเป็นกลางให้มากที่สุดนะครับในการพูดของผมเนี่ยก็อาจจะอวยไปทางด้านใดด้านหนึ่งแต่จริงๆผมไม่ได้อวยครับผมแค่อธิบายความสามารถที่มันมีเนาะ แล้วก็ความน่าจะเป็นอะไรประมาณนี้ครับว่า เล่นอย่างนี้น่าจะดีนะอะไรประมาณนี้เนาะก็เป็นการวิเคราะห์แล้วก็แนะนำแล้วก็อธิบายให้ทุกคนฟังไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีเพียงทั้งหมดประมาณนี้เลยถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。